สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร ที่หมู่บ้านผักไผ่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และได้เสด็จผ่านบริเวณดอยอ่างขาง ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าชาวเขาส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ทำการปลูกฝิ่นแต่ยังยากจน ทั้งยังทำลายทรัพยากรป่าไม้ ต้นน้ำลำธารที่เป็นแหล่งสำคัญต่อระบบนิเวศ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อส่วนอื่นของประเทศได้ จึงทรงมีพระราชดำริว่า พื้นที่นี้มีภูมิอากาศหนาวเย็น มีการปลูกฝิ่นมาก ไม่มีป่าไม้อยู่เลย และสภาพพื้นที่ไม่ลาดชันนัก ประกอบกับพระองค์ทรงทราบว่า ชาวเขาได้เงินจากฝิ่นเท่ากับที่ได้จากการปลูกท้อพื้นเมือง และทรงทราบว่าที่สถานีทดลองไม้ผลเมืองหนาว ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทดลองวิธีติดตาต่อกิ่งกับท้อฝรั่ง จึงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อซื้อที่ดินและไร่จากชาวเขาในบริเวณดอยอ่างขางส่วนหนึ่ง จากนั้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งโครงการหลวงขึ้นเป็นโครงการส่วนพระองค์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยทรงแต่งตั้งให้หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการในตำแหน่งประธานมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งใช้เป็นสถานีวิจัย และทดลองปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ผัก ไม้ดอกเมืองหนาว เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรชาวเขาในการนำพืชเหล่านี้มาเพาะปลูกเป็นอาชีพ ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามสถานที่แห่งนี้ว่า สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
โครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง nws yog ib lub chaw ua num kws tau paab tuab neeg pem roob txhua leej txhua tug. Nws tau ua rua tuab neeg pem roob muaj kev ua noj ua num kws zoo, hab tsi taag le ntawd, nws has tseem ua rua tej xyoob tej ntoo tej dlej tej haav rov qaab lug zoo li thaum ub. Tsi taag le ntawd, nws has tseem ua rua pej xeem pem roob txhua leej txhua tug muaj kev ua noj ua haus zoo.
โครงการหลวงเกษตรหลวงอ่างขาง nws yog lub tsev saib xyuas cov kis noj kis haus hmoov rau tuab neeg pem roob, hab nws tseem ua kom cov roob cov ntoo cov haav zoo li kws thaum ub, hab tsis txaus li ntawd nws tseem yog lub tsev kawm ntawv hmoov cov me nyuam dlhau lug hab.
สถานีเกษตรหลวงโครงการหลวงอ่างขางหมออาแกตาลอตตอเลือบาคารอยก็จะแต่ปูโดรจิหมออเวคือเทวาเกตาโปตาลีเลิกเกสุเวพยตาโอปูหมอคือเทวาเกดอตา ตาเลือกก็สุเวเนโอเวดาเซโพวาโพลาโดเคลคือเทวาเกตาดอดาลาก็สุอสุอเวหมอเซดอคือทาเกพอดอเลือกก็กว่าชวก็มาเกมากว่าเกตาลอตอนนี้หมอเซคือทาเกก็สิก็ป่าแล้วก็จุล ก็มาบลมาปลาละกอาซาดเลตาจูตาชาดอคือเธอบาเกเลขีเนดอเคโลอนอมือหมอเกสุระเวเบตาลอปูดิซอดเลอาตาลอนี่โกรดตาพิรามาลาอารอมอดอแพตามาปูเนโอรเวดาดอดอาคือเธอบาเก ตาโพราลีลาเกเกสุเวแพเพียตาลอปูเนหมอเซก็มาแกเวดาดิซอเลอาก็แกอาดาพิรามาดอเลอาตาอาดา อมัวปูระดาเวหมอ
ตาพี่ตามาบาคาเวเลตาดูบาทอเลตาลอปูตตอมออะไรแกเวลาตาเฮมาลุสกอลอตตอเลบาคาเดกเกษตรแกเวตาโพตาลีเลแกเวเซโพบาโพตาสุโพพลาโพลอตตอมอแกเวเลตาดูตาปะเฮแกเวตาโพตานาเฮส่งเสริมเวลาเลโครงการหลวงตตอบะแกเวตามาลัวลอตตอเลนอกโรงเรียนเวมอแกเวตาสุโพพลาโพเลแบบเฮส่งเสริมมาเลโครงการหลวงตตอวีเมื่อพเจ้าโหเลโจเลว่าโรงเรียนเฮมาลุสกอมอ
นอกจากนี้ โครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับงานของโครงการหลวง เพื่อจะได้นำความรู้เหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการประกอบอาชีพการเกษตร รวมทั้งนำไปเผยแพร่แก่ครอบครัวสังคมของเขาเหล่านั้นต่อไป